สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวครับ อาหารสไตล์ง่ายๆสบายๆไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะแยะ วันนี้ มาเจอกับเมนู ง่ายๆที่สุดเลย ผัดหมี่โคราช ผมพอดีได้น้ำโคราชมาจาก คุณแอล ไปแอบขโมยมา วันนี้ มาถ่ายทำนอกสถานที่ มีแต่เตาถ่าน แต่กระทะเนี่ยผมพกมาจากบ้าน ขาดไม่ได้
กระทะเหล็กจริงเปล่า
โอ้โห นี่ชุดคุย ยืมลูกสาวมาอีก บรรยากาศท้องทุ่งครับดูครับ นี่คือธรรมชาติ
คุณไปที่
แล้วต้องขอน้ำหน่อยนะ
เทเลยครับไปตรง
ผมจะผัดหมี่โคราชวันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ ใช้แต่ถั่วฝักยาว แล้วเส้นเนี่ยต้องเป็นเส้นที่มัน ไม่ใช่เส้นแท้ๆด้วยนะวันนี้แต่ผมจะทำให้มัน อย่างนี้ให้ได้ เอาใส่นะ น้ำ2 ถุง ไฟก็อย่างแรงเลยควบคุมไฟไม่ได้เลยครับวันนี้
เส้นลงเลยเส้นลงเลย เส้นลง เส้นลงเลย
นี่เส้นหมี่เส้นนั้นไม่ใช่เส้นหมี่โคราชวันนี้ใช้เส้นเล็ก ไฟก็แรงมาก ถ้ากินหมี่ดำอย่างว่ากันนะครับวันนี้ ไฟมันแรงครับ
ไม่เดี๋ยวมันจะหวดพี่บอยผัดไปเลย เดี๋ยวเติมน้ำ
ได้น้ำหมี่โคราชของแท้มาเลยเนี่ยวันนี้
บอกด้วยนะว่าไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะ
ผัดไปจนน้ำงวดนะครับ
เติมอีก
เติมได้สักหน่อย เพราะเส้นยังแข็งอยู่ มาวันนี้เขาสั่งให้ผมทำเนี่ยผมไม่ได้วันนี้ไม่ได้กะตั้งใจทำเลย เพราะว่า มาวันนี้กะแบบ มาทอดหมู แก้มเหล้าให้น้องๆเขา แต่พอดีมาเจอสายผัดหมี่คุณแอลเขา ก็เลยขอสักหน่อย นะ กลิ่นมาละกลิ่น แต่เราควบคุมไฟไม่ได้นั่นเอง พอดี ช่องจอร์จ Channel เขาย่าง ซี่โครงหมูไว้ครับผมก็เลยแอบ เอาถ่านมาเติม ข้างหลังผมนี่พร้อมน้ำตกเลยนะเห็นไหม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใช้กระทะเทฟลอน มันก็จะดีกว่านี้แล้วต้องใช้เตาแก๊ส เนี่ยเห็นไหมฮะ ไหม้
ไม่เอาลงไปอีก
เดี๋ยวได้กินหมี่
ลง
โคราชไม่ไหม้อะไรวันนี้ จะเอาไหม้หรือเอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้ ต้มน้ำแข็ง
เอาสักหน่อย
น้ำอีกนิด
แต่ใช้กระทะเหล็กเนี่ยมันจะได้หอมของ ความไหม้ของกระทะ แต่สูตร original ของเขาดั้งเดิมเนี่ยเขาต้องใช้กระทะเทฟลอน ไม่ดั้งเดิม สูตรปรับปรุงใหม่ adapt ใหม่ กระทะเทฟลอนมันจะล้างง่ายครับ มันจะไม่ติดกระทะด้วย ผมต้องมือไวหน่อยเพราะว่าไฟมันแรงมากเลย เราควบคุมไฟไม่ได้ เอานะ โจนนะ ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรนะครับ เขาเรียกว่าชูโรหุ นอกสถานที่อย่างเงี้ย
เอาไหม
เอาขอจานหน่อย เอานี่ใส่ไปหน่อยนั่น
เออ
มันจะไม่เหม็นเขียว อ่ะใส่ถั่วครับถั่วฝักยาว คลุกหน่อย โอเค เนี่ยสีมันได้ใจมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมา
มีโคราช ขนาดแท้ ดั้งเดิม สูตรคุณแอล ตอนนี้ เหลือได้ชิมอย่างเดียว สีมันอาจจะดำหน่อยเพราะว่าใช้เตาถ่านครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง กลิ่นออกมานี่ กลิ่นเดิมๆเลยแหละ เป่าหน่อย เดี๋ยวเหงือกจะหลุด เดี๋ยวฟันปลอมจะหลุดมาด้วย เฮ้ย รสชาติเหมือนเดิม สีอาจเข้มนิดนึง ก็นะครับ จบคลิปนี้ หมี่โคราช ผัดพริกน้ำปลาเค้า สถานที่ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย